เชิญคุณยศวัฒน์มาไพศาลสินครับ
ครับเรียนท่านประธานสภาที่เคารพครับผมยศวัฒน์มาไพศาลสินสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดกาญจนบุรีอำเภอธรรมกาอำเภอพนมทวนพรรคภูมิใจไทยครับท่านประธานครับวันนี้ผมต้องขออนุญาตท่านประธานเปิดคลิปอีกครั้งหนึ่งของเมื่อวันที่ 16 สิงหาคมที่ผมได้หารือครับขออนุญาตชมคลิปครับ เกี่ยวกับชาวไร่อ้อยทั้งประเทศครับ ขอเสียงด้วยครับ เวลาจะหยุดให้ผมไหมฮะ คลิปขอเสียงด้วยครับเมื่อวันที่ 16 สิงหาคม นะที่ผมได้หารือไปครับผมต้อง ให้ดูคลิปอีกครั้งหนึ่งครับ เพราะมันเป็นเรื่องจำเป็นแล้วก็เรื่องสำคัญของพี่น้องชาวไร่อ้อยทั้งประเทศครับ
ท่านประธานครับเมืองกาญของผมนั้น
ถือว่าเป็นเมืองหลวงแห่งน้ำตาลทราย เขาขอไม่ให้เราจุดต้นทุนเราสูงขึ้นเราก็ยินดีแต่หลังจากนั้นนโยบายออกมาบอกว่า รายไหนที่มีอ้อยไฟไหม้จะไม่ให้เงินเยียวยาเลยแบบนี้เป็นการหักหลังเกษตรกรหรือเปล่าครับแบบนี้เป็นการหักหลังเกษตรกรหรือเปล่าครับ ท่านประธานครับและวันนี้ที่ผมจำเป็นต้องขึ้นมาพูดเรื่องนี้อีกครั้งเป็นการเร่งด่วนก็เพราะว่าเมื่อวันจันทร์ที่ 28 สิงหาคมครับเมื่อวัน2วันที่ผ่านมานี้เองพี่น้องชาวเกษตรกรชาวไร่อ้อยนำโดยนายกสมาคมชาวไร่อ้อยเขต 7คุณกำธรกิติโชยทรัพย์พร้อมด้วยอีก 4 องค์กรทั่วประเทศครับนำตัวแทนกว่า 2,000 คนมายื่นหนังสือกับพรรคภูมิใจไทยครับขอดูคลิปครับ เดี๋ยวยังจะมีเสียงนะครับ กว่า 2,000 คนครับท่านประธาน
ในวันนี้เราจึงมาเพื่อขอความกรุณาทางพรรคภูมิใจไทย ได้ช่วยสนับสนุนเรื่องเงิน 120 บาท ช่วยสนับสนุนในการที่จะย้ายสำนักงานอ้อยคณะกรรมการอ้อยน้ำตาลทรายไปกระทรวงเกษตรด้วยครับ ขอบพระคุณครับ
ครับขอบคุณครับ หนังสือของสี่องค์กรที่มอบในฐานะผมเป็นเลขาธิการชมรมสถาบันชาวไร่อ้อยภาคอีสานนายกสมาคมบุรีรัมย์เรื่องเงิน 120 บาท เพื่อให้ท่านสสพรรคภูมิใจไทยทุกท่านได้สนับสนุนเรื่องเงิน 120 บาทให้กับพี่น้องชาวไร่อ้อยที่ตัดอ้อยสดลด PM 2.5 ซึ่งความหวังของพี่น้องชาวไร่อ้อยทั้งประเทศที่มาวันนี้ก็รอความหวังจากพรรคภูมิใจไทยจะช่วยผลักดันเรื่องนี้ให้สำเร็จครับขอบคุณครับครับผมครับ
ท่านประธานครับ จาก เสียงแล้วก็สิ่งที่ตัวแทนของชาวไร่อ้อยมายื่นนะครับไม่ได้มีวัตถุประสงค์ให้ต้องการย้ายไปกระทรวงเกษตรครับแต่ว่าเขาไม่ได้รับการดูแลครับก็คือเรื่องของเงินชดเชยเรื่องของ120 บาทในเรื่องของจุดไฟเผาอ้อยครับและที่ผมจำเป็นต้องขึ้นมาพูดในวันนี้เพราะว่าในวันพรุ่งนี้ครับกระทรวงอุตสาหกรรมที่เป็นเจ้าภาพก็คือโดยท่านปลัดกระทรวงนะครับเป็น ประธานคณะกรรมการอ้อยและน้ำตาลแห่งประเทศไทยจะมีการประชุมชาวไร่ครับทั้งประเทศไทยบอกว่าไม่รู้ว่าจะเอาเรื่องนี้เข้าสู่ที่ประชุมหรือเปล่าวันนี้ผมจึงฝากท่านประธานไปยังท่านปลัดกระทรวงครับท่านประธานครับคำสุดท้ายผมอยากจะฝากท่านประธานไปถึงท่านปลัดกระทรวงและผู้ที่เกี่ยวข้องครับว่าอย่าให้ประเทศเราที่เคยเป็นเมืองหลวงแห่งน้ำตาลกลายเป็นเมืองหลวงแห่งน้ำตาของชาวไร่อ้อยเลยครับขอบพระคุณครับ
ครับขอบคุณมากครับต่อไปขอเชิญคุณนิยม